เอาจริงๆนะสงสัยเหมือนกันทำไมถึงแบบตั้งคำถามกับเรื่องของการกินเหล้ากันนักหนา ถามจริงๆคนกินเหล้าหรือคนโกหกอะไรเยอะกว่ากันคนโกหกเหล้าต้องใช้อุปกรณ์เหล้าต้องมีองค์ประกอบเหล้าต้องใช้ความพยายามแต่โกหกมันไม่ต้องใช้ความพยายามอะไรจริงๆอยากให้มองเห็นภาพแบบนี้อย่าใช้เหล้าอย่าใช้อะไรมาเป็นตัวโจมตีว่าคนคนนั้นเลวคนคนนั้นดีนะพระพุทธเจ้าให้หลักไว้แล้วชัดเจนสุราเมรยมชฌะปมาทัฏฐานากินเหล้าอันเป็นฐานแห่งความประมาทนี่มึงต้องตั้งใจกินเพื่อจะเมาหัวทิ่มหัวตำนะอันนี้ถึงว่าแม่งบาปแน่ๆต้องตั้งใจกินเพื่อเอ้ยวันนี้เมาให้เต็มที่เพราะอะไรอ่ะพระพุทธเจ้าไม่อยากให้คนขาดสติมงคลชีวิตข้อ18 19 20แถวๆเนี้ยชัดเจนเลยอารตีวิรตีปาปาอารตีคืองดวิรตีคือเว้นปาปาคือบาปทั้งหลายพระพุทธเจ้าบอกว่าบาปทั้งหลายทำบาปคืออะไรบาปคือการเบียดเบียนข้อต่อมามัชฌะปานาจะสัญญโมคือสำรวมระวังจากการกินเหล้าต้องบอกก่อนพระพุทธเจ้าไม่ได้สนับสนุนให้กินเหล้าแต่ถ้ามันจำเป็นจะต้องกินเพราะท่านรู้ว่าเหล้าไม่ได้เป็นโทษอย่างเดียวเหล้ามีส่วนที่เป็นประโยชน์ด้วยใช้ล้างแผลได้ใช้ทำปฏิกิริยาบางอย่างในอาหารได้เพราะถึงมีไก่แช่ไวน์ไก่แช่เหล้าแล้วถามว่าสิ่งเหล่านั้นกินแล้วเมาไหม มันต้องย้อนกลับมาไงว่าสุราเมรยมชฌะปมาทัฏฐานากินของพวกนี้เจตนาเพื่อละทิ้งสติเลยเอาความประมาทล้วนๆเลยอย่างนี้มึงบาป 100% มันอยู่ที่เจตนาอย่างเดียวถามว่ากินแอลกอฮอล์ 0% บาปไหมไม่รู้หรอกบาปไม่บาปแต่เจตนายังไงล่ะกินเพื่อความสนุกสนานหรือเปล่าเคยเมาดิบไหมเมาดิบมันเมากันได้นะเว้ยอยู่ดีก็ขาดสติแม่งงั้นๆเลยทั้งนั้นที่แบบว่าไอ้เหี้ยกูก็ไม่ได้เมาอะไรแต่กูก็ขาดสติได้อะไม่เคยอะกูก็เคยพระเจ้าชัดเจนว่าสำรวมระวังคือถ้าบอกว่ากินได้เดี๋ยวก็จะมีคนเอาตัวนี้ไปอ้างอิงจริงๆก็ไม่ควรกินแต่ถ้ามันจำเป็นจะต้องกินต้องสำรวมระวังเอาเรื่องสติสัมปชัญญะเป็นที่ตั้งคือถ้ากินแล้วปุ๊บกูเสียสติแน่นอนคือกินแล้วมีโทษอ่ะท่านให้สำรวมระวังถ้าเว้นไม่กินเลยก็ไม่ต้องระวังไงไอ้คำว่าระวังมันคือยังไงอะระวังมันต้องมีสติแต่ถ้าเว้นเลยเนี่ยมึงไม่ต้องใช้ความระวังแล้วไม่ต้องมาใช้พลังงานกับเรื่องระวังว่าเอ๊ะแค่นี้พอไหมแค่นี้เมาไหมแค่นี้บาปไหมแค่นี้จะเป็นอะไรยังไงถูกปะ มัชฌะปานามัชฌะไม่ได้แปลว่าเหล้าอย่างเดียวยาเสพติดให้โทษทุกสิ่งทุกอย่างปานาแปลว่าเสพเข้าไปถ้าให้ความหมายในปัจจุบันมัชฌะปานาก็คือยาเสพติดให้โทษทุกประเภทพระพุทธเจ้าทรงรู้ไงว่าแอลกอฮอล์มันเป็นยาได้แต่ว่าโบราณเขาเรียกว่าเป็นยากระสายเหล้าแปลว่าผสมด้วยเป็นกระสายอ่ะเป็นแค่ส่วนผสมอ่ะไม่ใช่แก่นสาระสำคัญคือคนมองเข้ามาปุ๊บอ่ะเห็นเรากระดกกึ๊บยาหรือเหล้าล่ะเห็นเรากินสปาเกตตี้ไก่ซอสไวน์วิญญูชนพึงรู้ได้หรือเปล่าว่านั่นอาหารหรือนั่นเหล้าถ้าเขาเห็นมองมาปุ๊บเอาอาหารแต่มันส่วนผสมมันมาจากเหล้ากูถามหน่อยกินไก่หมักไวน์ตรงนั้นอ่ะมึงเมาไหมคนมองเข้ามาก็อยู่แล้วว่านี่อาหารนี่ไม่ใช่เหล้าเหมือนกันคนมองเข้ามาเรากระดกยาปุ๊บแม้ยาผสมเหล้าแต่คนมองเข้ามาวิญญูชนพึงรู้ได้ว่านี่ยาไม่ใช่เหล้าแต่ถ้ากลับกันเนี่ยเหล้าและเหล้าเนี่ยโอ้โหมีตัวยา มีเป็นยาดองยาดองอะไรเงี้ยดองงูเห่าเหลือมหาหรืออันนี้เหล้ากับสายยาไม่ใช่ยากับสายเหล้าไม่เหมือนกันนะแล้วบางคนบอกว่าถ้าเกิดว่าทำอาหารเนี่ยนะถ้าทำอาหารมันต้องผสมเหล้าเรารู้อยู่แล้วว่าในเมื่ออาหารมันมีส่วนผสมของเหล้าทำอาหารไปเอาเหล้าแยกไว้ต่างหากแล้วพออาหารเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเอาเหล้ามากินควบด้วยอย่างนี้ถือว่ากินอาหารกับสายเหล้าไหมเพราะว่าอาหารนั้นต้องมีเหล้าไงอย่างนี้ไม่ใช่แล้วอย่างนี้แม่งกับแก้มแล้วมันคือกินเหล้ากับแก้มแล้วไอ้ห่าเมามันลืมทุกข์ได้ที่ไหนมันกลบทุกข์กินเหล้าแล้วมันจะได้หายทุกข์ไม่มีหายทุกข์ฮะถ้ากินเหล้าเพื่อจัดการความทุกข์ถ้ากินเหล้าเพื่อให้พ้นทุกข์เนี่ยนะบอกได้เลยนะเป็นคนผัดวันประกันพรุ่งเป็นคนไม่รับผิดชอบนะทุกข์อยู่ตรงไหนมึงต้องไปแก้ตรงนั้นเดี๋ยววะไม่ใช่ทุกข์อยู่ตรงไหนปุ๊บมึงกลบทุกข์มึงหนีทุกข์ไปชั่วคราวอ่ะเกิดพลั้งพลาดตายไปตอนไม่มีสติมึงทำไงอ่ะถ้าเชื่อเรื่องโลกนี้โลกหน้านี่จิตวิญญาณมึงไม่มีความสุขเลยนะมึงไปสู่ทุคติภูมิอย่างเดียวเลยนะต้องพูดอย่างนี้ว่าเรื่องของเหล้าเรื่องของอะไรพวกนี้คนมาถามเยอะมากอยากจะถามย้อนกลับไปว่าที่มึงถามเรื่องกินเหล้าได้กินเหล้าไม่ได้อย่างนี้ผิดไหมอย่างนี้บาปไหมมึงถามเพื่อมึงให้มึงเป็นคนที่ปฏิบัติธรรมได้ดีขึ้นให้เข้าใกล้ธรรมะได้มากขึ้นดีมากขึ้นหรือมึงถามเพื่อที่จะเลี่ยงให้ได้มากขึ้นอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเลี่ยงบาลีไงนึกออกว่า เคยได้ยินไหมล่ะไม่รู้ย่อมไม่ผิดอ่ะนี่กูพูดบ่อยมากเลยนะคำนี้พระพุทธเจ้าบอกว่าเจตนาหังภิกขเวกัมมังวัฏามิดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราถือเจตนาเป็นตัวกรรมรู้ไหมล่ะว่าน้ำใสๆนี่มันเหล้าหรือว่ามันน้ำอ่ะถ้ามึงยกมาปุ๊บเนี่ยได้กลิ่นปุ๊บเอ๊ะกลิ่นคล้ายๆเหล้าเหล้าหรือเปล่าไม่รู้แต่สีมันน้ำเปล่าแน่นอนกระดกมึง โกหกตัวเองเหี้ย มึงโกหกตัวเองบ้าบอ